สรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้า เรามาร่วมร้องเพลงบทเพลงที่สามร้อยแปดสิบเอ็ด
อาเมน
พระคริสต์เป็นชีวิตข้า
อาเมน
จะตามพระทัย ไม่ต้องดิ้นรนตั้งใจ ปรับปรุงตัวแก้ไข พระองค์ทรงพันความไว้ไรประโยชน์อันใด แต่ที่ยกความมานะ พยายามทำไม ให้ทรงดำเนินเปลี่ยนข้า ตัวข้าหลุดพ้นไป รวมวิสุทธิ์ชนพระ สาเป็นพระกายองค์พระ ให้ทรงพักพิงอาศัยสำแดงองค์ทรงชัย ฮาเลลูยา ชีวิตพระองค์หลั่งไหล ถ้าได้รับแสงฉาย
สามัคคีธรรม
สามัคคีธรรมทุกครั้ง
อยู่ในแสงสว่าง
แสงสว่าง ให้การหล่อเลี้ยงอานันต์
และข้อเรียก
และข้อเรียกร้องนั้น
ชำระ
ชำระข้าได้ท่วงที
รับ
พระสุดสิ่งทรงมี ข้อสี่อ่านอธิษฐานร่วมกันนะครับส่วนแห่งชีวิตองค์ท่าน ส่วนแห่งชีวิตองค์ท่านเป็นความสมบูรณ์ข้าเอเมน
ความสมบูรณ์ค่า
เอเมนให้ข้าชุ่มชื่นเบิกบาน
เอเมนและฟื้นขึ้น
ขึ้นมา และฟื้นชื่นขึ้นมา ชีวิตกลืนกินความตาย
อ่อนแอมั่นคง
เอเมนชีวิตกลืนกินความตาย อ่อนแอกลับมั่นคง ปลดปล่อยผูกมัดทั้งหลาย
ตกต่ำกลับสูงส่ง
เอเมนตกต่ำกลับสูงส่ง ฮาเลลูยาตกต่ำกลับสูงส่งเอเมน ขอบคุณพระเจ้า
อาเมน
เอเมน
อาเมน เรามาร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอเมน เอเมน พระคริสต์เป็นชีวิตข้า ดำรงอยู่ภายใน น้ำทรงบุญพระเจ้ามาเติมเต็มข้ามีไว้ พระวิสัยบริสุทธิ์ให้ข้ากลายวิสุทธิ์ เรแด่ทรงเป็นขึ้นใหม่ ให้ข้าได้มีชัย ชีวิตพระองค์หลั่งไหล ข้าได้รับแสงชัย สามัคคีทั้งทุกทางอยู่ในแสงสว่าง ให้การหล่อเลี้ยงอาณา และขอเรียกร้องนา ชำระข้าในทุกที พร้อมสู่สิ่งทรงมี พระวิญญาณดำเนินนำเหมือนสมองจางลอย พระคิดจิตและวิญญาณพระองค์ทรงสาภา ให้ข้าเปลี่ยนแปลงทั่วกายกลายเป็นแบบพระทัย จงทรงสูงของพระ ใหญ่เป็นพระนามทรงชัย ส่วนแห่งชีวิตองค์ท่านเป็นความสมบูรณ์ค่า ให้ข้าทรงชื่นเบิกบานและเผชิญขึ้นมา ชีวิตเกิดจริงของข้า อ่อนแอกำลังคง ตกไปผู้งามทั้งหลายตกตั้งการทรงทรง เหตุนี้จึงนำตัวข้า มาถวายทางกาย สามัคคีทั้งทุกรา ดำเนินตามพระทัย ไม่ขอดิ้นรนตั้งใจ ปรับปรุงตัวแก้ไข พระองค์ทุ่มทางว่างไว้ ไรประโยชน์อันใด แต่เพื่อหยุดความมานะ พยายามมากมาย ให้ทรงดำเนินเปลี่ยนข้า ตัวข้าหลุดพ้นไป รวมวิสุทธิชนพระ เป็นพระกายองค์ท่าน ให้ทรงพักพิงอาศัยสามแดนองค์ทรงชัย ขอบพระคุณพระเจ้า
อาเมน
เรามาร้องอีกบทเพลงหนึ่งนะครับบทเพลงที่หนึ่งร้อยแปดสิบหก
อาเมนหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับอาเมน
เอเมนหนึ่งร้อยแปดสิบหกเอเมน อาหารแห่งรักศักดิ์สิทธิ์
แห่งรักศักดิ์สิทธิ์มาจากพระคุณ
พระคุณชีวิต
โดยรับสู่
โดยรับสุขเล่าขนมปังนั้นเราขอลำลึกองค์ท่าน
เรา อาเมน
เมื่อร้องเพลงนี้จบก็เราร่วมใจกันอธิษฐานหักขนมปังนะครับเอเมน อาหารแห่งรักศักดิ์สิทธิ์มาจากพระคุณชีวิตโดยรักสุขเราขนมปังนั้นเราขอ ลำลึกองค์ท่าน เทนี้พวกข้าพระสงฆ์ได้มองเห็นจากพระองค์ พระทัยบิดาในพระองค์ท่านทางพระคุณทรงประทาน บัดนี้ อิ่มเอมวิญญาณใจข้าก็เป็นพยาน ขนมปังชีพอุดมหอมหวานหล่อเลี้ยงชีวิตของข้า มโนทำไมปรับโท ใจเชื่อประกาศลิงโล โลหิตไทยมาประเสริฐเลิศนักสนองพระเจ้าต้องการ รับทรงงานเลี้ยงวันนี้ แสนหวานและศักดิ์สิทธิ์ดี จงเทวดารวมโต พระเจ้าว่าเลิศเหนือกว่าเงินทอง อยากเห็นพระพักตร์พระองค์สวมกายราศีพระองค์ พระคุณอัศจรรย์ขององค์ท่าน เป็นพยานนิรันดร์
เอเมน
โอ้พระเยซูเอเมน โอ้พระเยซู
อาเมน
โอ้พระเยซู ขอบพระคุณพระองค์
อาเมน
โอ้เราทั้งหลายมาอยู่ณที่นี่
เอเมน
โอ้ร่วมชุมนุมการหักขนมปังระลึกถึงพระองค์
อาเมน
พระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย
เอเมน
โอ้ได้สละชีวิตของพระองค์
อาเมน
บนไม้กางเขน
เอเมน
เป็นค่าไถ่บาปคนบาปอย่างข้าพระองค์
อาเมน
อย่างข้าพระองค์ทั้งหลาย
เอเมน
โอ้ขอบพระคุณพระเจ้า
อาเมน
เรามาร่วมชุมนุมกัน
เอเมน
หักขนมปังระลึกถึงพระองค์
เอเมน
ขอบพระคุณและสรรเสริญพระเจ้า
เอเมน
ใช่ขอบคุณพ่อ
อาเมน
พระองค์ทรงตายเพื่อเราทั้งหลาย
เอเมน
ประทานชีวิตให้แก่เรา
เอเมน
ให้เรากลายเป็นพี่น้องทั้งหลาย
เอเมน
พระเยซู
พระเยซู
เราระลึกถึงตัวของพระองค์
เอเมน
ที่พระองค์ทรงเป็นและสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อเรา
เอเมน
พวกเราสรรเสริญพระองค์
เอเมน
พวกเราอยู่ที่นี่
เอเมน
เป็นกายเป็นพระกายเพียงหนึ่งเดียวในจักรวาล
เอเมน
การสำแดงของพระองค์
เอเมนใช่พระเยซูเจ้าโอ้เราทั้งหลายอยู่ที่นี่โอ้มาร่วมระลึกงานองค์องค์พระผู้เป็นเจ้าโอ้อยู่ในงานเลี้ยงงานศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้โอ้ให้เราทั้งหลายมาระลึกถึงพระองค์โอ้การวายการวายพระชนของพระองค์โอ้และการเป็นขึ้นของพระองค์โอ้เสด็จสู่สวรรค์โอ้อยู่เบื้องขวาพระที่นั่งอันศักดิ์สิทธิ์โอ้ให้เราทั้งหลายได้สามารถอยู่ขอบเขตในพระองค์โอ้พระเยซูเจ้าโอ้พระองค์ทรงเป็นต้นองุ่นโอ้เราทั้งหลายเป็นเกย์โอ้ให้เราได้รับการหล่อเลี้ยงที่มาจากพระองค์อันหวานชื่นโอ้พระองค์ทรงเป็นโอ้คลังสติปัญญาโอ้พระเยซูเจ้าโอ้ขอบพระคุณพระองค์
เอเมน ขอบพระคุณพระเจ้าเอเมน
เราขอบพระคุณพระองค์โอ้สำหรับโต๊ะงานเลี้ยงนี้
เอเมน
นึกถึงพระองค์โอ้พระเยซู เป็นอาหารแห่งชีวิตให้กับเราโอ้บำรุงเลี้ยงเราทั้งหลาย เติบโตขึ้นโอ้เป็นพระกายที่อนุสมบูรณ์ของพระองค์
เอเมน
ใช่รับสู่งานเลี้ยงวันนี้
เอเมน
เลิศศักดิ์สิทธิ์ดี โอ้จนถึงวันนั้นร่วมโต๊ะพระเจ้า โอ้หวานเลิศเหนือกว่าหมื่นชาติ
เรามาร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับ
เอเมน
เอเมน
อาหารแห่งรักศักดิ์สิทธิ์มาจากพระผู้ชีวิต โดยเราสุขเราข้า นมปังนั้นเราขอรำลึกองค์พระ ที่นี้พวกพระประสงค์ได้มองเห็นจากพระองค์ พระทัยบิดาในพระองค์ท่านทางพระคุณทรงประทาน บัดนี้แห่งวิญญาณใจข้าขอเป็นพยาน ขนมปังชีพอุดมออกมาหล่อเลี้ยงชีวิตของข้า มโนทำไมปรับโท ใจเชื่อประกาศอิงลง โลหิตไทยบาปรักษา และนักสนองพระเจ้าของการ รับสู่งานเลี้ยงวันนี้ แสงวันและศักดิ์สิทธิ์ดี ตัวถึงวันนั้นรวมต้องพระเจ้าวันและเหนือความเป็นธรรม อยากเห็นพระพักตร์พระองค์สวมกายราศีพระองค์ พระคุณอัศจรรย์ขององค์ท่านข้าเป็นพยานนิรันดร์
ขอบคุณพระเจ้าเอเมน เรามาร่วมสรรเสริญพระเจ้าพระบิดา
อาเมน
ด้วยบทเพลงที่ สิบเอ็ด
อาเมน
สรรเสริญพระเจ้าพระบิดาบทเพลงที่ สิบเอ็ด
อาเมน
พระบิดาดุจต้นสนเขียวนั้น ทรงใหม่ไม่เสื่อมนิรันดร์ ทรงเป็นเจ้านายพระชนยืนนาน มั่นคงยืนยงนิจการ ทรงเป็นพระเจ้าผู้ใหม่สืบไป ยืนยงหาเก่าแก่ไม่ แม้พันหมื่นล้านปีผ่านพ้นไป ยังใหม่จีรังสดใส เอเมน พระบิดาดูต้นสนเขียวนั้นทรงใหม่ไม่เสื่อมนิรันดร์ ทรงเป็น นเจ้านายพระชนยืนนานมั่นคงยืนยงนิจกาล ทรงเป็นพระเจ้าผู้ไม่เสื่อมไป ยืนยงหาเก่าแก่ใหม่ แม้ผ่านเวลาไม่ผ่านพ้นไป ยังไม่จีรังสดใส ทรงเป็นพระเจ้าทรงเป็นความหมายข้าพระองค์จะ ก้าวไป แม้นานพันปีแต่มีพระองค์ยังมันไม่ไหว ยืนยง ทรงเป็นพระเจ้าผู้ไม่เสื่อมไป ยืนยงหาเก่าแก่ใหม่ แม้ผ่านเวลาไม่ผ่านพ้นไป ยังไม่จีรังสดใส พระพรที่ทรงประทานมาให้ไม่เก่าล้วนเป็นสิ่งใหม่ พระสัญญาใหม่ หนทางก็ไม่ดำรงอยู่ตลอดไป ขอเพลงพระเจ้าผู้ไม่เสื่อมไป ยืนยงหาเก่าแก่ใหม่ แม้ผ่านเวลาไม่ผ่านพ้นไป ยังไม่จีรังสดใส เราคือผู้ที่พระองค์สร้างให้คนใหม่ วิญญาณใจใหม่ ไม่เป็นคนวางไม่แก่ทำให้เต็มด้วยแนวชีวิตใหม่ ทรงเป็นพระเจ้าผู้ไม่เสื่อมไป ยืนยงหาเก่าแก่ใหม่ แม้ผ่านเวลาไม่ผ่านพ้นไป ยังไม่จีรังสดใส ที่สุดฟ้าใหม่โลกใหม่เมืองใหม่ทุกสิ่งล้วนได้เปลี่ยนใหม่ ทุกเดือนหล่อเลี้ยงด้วยพรออกมา นจะไม่เก่าอีกต่อไป ทรงเป็นพระเจ้าผู้ไม่เสื่อมไป ยืนยงหาเก่าแต่ใหม่ แม้พันหมื่นล้านปีพันพ้นไป ยังไม่ จีรังสดใส พระบิดาทรงไม่มีเสื่อมคลายเราขอสรรเสริญไม่ไหว สรรเสริญสืบไป ด้วยเพลงนิรันดร์ไม่เก่าทรงไม่นิจการ ทรงเป็นพระเจ้าผู้ไม่เสื่อมไป ยืนยงหาเก่าแต่ใหม่ แม้พันหมื่นล้านปีพันพ้นไป ยังไม่จีรังสดใส โอ้พระบิดา พระองค์ดุจต้นสนเขียวนั้น ทรงใหม่ไม่เสื่อมนิรันดร์
ทรงเป็นเจ้านายพระชนยืนนาน
เอเมนมั่นคงยืนยงนิจกาล ทรงเป็นพระเจ้าผู้ใหม่เสื่อมไป
ยืนยงหาเก่าแก่ใหม่
เอเมน
แม้พันหมื่นล้านปีผ่านพ้นไป
เอเมน
ยังใหม่จีรังสดใส
เอเมน ขอบคุณพระเจ้า
อาเมน
เรามาอ่านประกาศพร้อมกันนะครับข้อสามข้อสี่เอเมน
พระ
พระพรที่ทรงประทานมาให้ ไม่เก่าล้วนเป็นสิ่งใหม่ พระสัญญาใหม่หนทางก็ใหม่ ดำรงอยู่ตลอดไป เราคือผู้ที่พระองค์ทรงไถ่ คนใหม่วิญญาณใจใหม่ ใหม่ขึ้นทุกวันไม่แก่เข้าไป เต็มด้วยแนวชีวิตใหม่ ขอบคุณพระเจ้าขอเชิญพี่น้องทั้งหลายจับคู่กันอธิษฐาน ขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาของเรานะครับสองต่อสองนะครับเอเมนสักหนึ่งนาทีนะครับเอเมน
โอ้อาบาพระบิดา
เอเมน
พระบิดาเจ้าเราสรรเสริญพระองค์
เอเมน
โอ้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่บนสวรรค์
เอเมน
วันนี้พวกเราอยู่ในแผ่นดินโลก
เอเมน
เพื่อกลายเป็นตัวแทนของพระองค์
เอเมน
เพื่อมาคบ ของแผ่นดินโลกนี้
เอเมน
กลายเป็นการสำแดงของพระองค์
เอเมน
พระบิดาทรงใหม่สืบไป
เอเมน
ไม่เก่าอีกต่อเออไม่เก่าสำหรับเรา
เอเมน
สรรเสริญพระองค์
เอเมนโอ้สรรเสริญอับบาพระบิดา ขอบพระคุณพระเจ้าอับบาพระบิดาของเรา ผู้ได้ทรงเลือกสรรเราทั้งหลายโอ้ตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลกโอ้เราทั้งหลายโอ้ได้อยู่ในพระทัยโอ้แห่งความรักความเมตตาของพระองค์โอ้วันหนึ่งเราทั้งหลายได้รับการไถ่โอ้โดยพระบุตรของพระองค์โอ้ไถ่กลับมา โอ้เป็นบุตรของพระเจ้าโอ้ขอบพระคุณอับบาพระบิดา ขอบพระคุณอับบาพระบิดา ขอบพระคุณอับบาพระบิดา โอ้อับบาพระบิดา โอ้อับบาพระบิดา โอ้อับบาพระบิดาเอเมนเราร้องข้อสี่ข้อห้าข้อหกอีกครั้งหนึ่งนะครับเอเมน เราคือผู้ที่พระองค์สร้างให้คนใหม่ วิญญาณใจใหม่ ไม่คือทุกวันไม่แก่เท่ากันเต็มด้วยแนวชีวิตใหม่ ทรงเป็นพระเจ้าผู้ไม่เสื่อมไป ยืนยงหาเก่าแก่ใหม่ แม้ผ่านเวลาไม่ผ่านพ้นไป ยังไม่ชีรังสดใส ที่สุดมาใหม่โลกใหม่เมืองใหม่ทุกสิ่งล้วนได้เปลี่ยนใหม่ ทงเดือนหล่อเลี้ยงด้วยพรออกมา จะไม่เก่าอีกต่อไป ทรงเป็นพระเจ้าผู้ไม่เสื่อมไป ยืนยงหาเก่าแก่ใหม่ แม้ผ่านเวลาไม่ผ่านพ้นไป ยังไม่ จีรังสดใส พระบิดาทรงไม่มีเสื่อมคลายเราก็สรรเสริญไม่ไหว สรรเสริญสืบไป ด้วยเพลงนิรันดร์ไม่เก่าทรงไม่นิจกาล ทรงเป็นพระเจ้าผู้ไม่เสื่อมไป ยืนยงหาเก่าแก่ใหม่ แม้ผ่านเวลาไปพัดพ้นไป ยังไม่ ที่เราสดใส ฮาเลลูยา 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 สรรเสริญอับบาพระบิดา ขอบพระคุณอับบาพระบิดา อาเมนฮาเลลูยา ขอบพระคุณพระเจ้า
Amen.
การประชุมหักขนมปังระลึกถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าในเช้าวันนี้ก็ยุติแต่เพียงนี้นะครับ